สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive Facebook.com/biglifeblog แล้วก็เว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้คลิปด่วนที่แบบตัดต่อรวดเร็วเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแกะกล่องของ OnePlus 8 Pro ก่อนรีวิวนั่นเองนี่คือ OnePlus 8 Pro นั่นเองครับกล่องที่จะจำหน่ายจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กล่องของมีเดียนะครับโอเค เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา สำหรับการแกะกล่องก็ไม่ยากนะครับ ก็คือยกขึ้นมาให้มันอากาศมันเข้านะครับ แล้วกล่องก็จะดันตัวลงมา ด้วยความว่ากล่องค่อนข้างยาวนะครับ แต่ด้วยความว่าเลนส์ผมก็ยาวด้วยก็เลยทำให้สามารถที่จะถ่ายมาได้เต็มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนแรกนะครับก็คือตัวเครื่องจะอยู่ในถาดนี้นะครับ ซึ่งสีเป็น Glacier Green นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า สีเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เราวางไว้ก่อน ข้างในนี้นะครับก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆมาให้นะครับ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนมีสติ๊กคู่มือยาวมากนะครับ นี่มีสติกเกอร์แปะนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของคู่มือนะครับระวางไว้ข้างๆก่อน ถัดมานะครับ นี่เขาก็จะมี เข็มจิ้มซิม นะครับ มาให้ เข็มจิ้มซิมจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราขอวางอุปกรณ์แท่นไว้ไกลๆเลยนะครับ ก็จะมี ชั้นต่อมานะครับ เป็นเคสใส เคสใสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสกรีนนะครับคำว่า never settle อ่ะเราวางแบบนี้ไว้ก่อนนะกัน เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในช่องนี้นะครับ อะแดปเตอร์ Warp Charge 3.0 นะครับ 3.30T นะครับกำลังไฟสูง จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับพระเอกของเราสายชาร์จยาตาแบบนี้สายเดิมนะครับ สายเดิมจากรุ่นที่แล้วนะครับ ก็เป็น Type C นะครับแล้วเป็น USB ปกติ เนี่ยครับก็คือเบื้องต้นของทั้งหมดในกล่องตัว OnePlus 8 Pro นะครับ เริ่มต้นกับรูปร่างดีไซน์กันก่อนนะครับ รูปร่างดีไซน์ของ OnePlus 8 Pro นะมีขนาดหน้าจอถึง 6.78 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ความละเอียดก็มากถึง 3,168 คูณ 1,440 พิกเซลนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของด้านข้างตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงมาให้นะครับ ก็คือฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนั่นเองครับ แน่นอนว่าปุ่มของมันนั้นก็มีขนาดที่ไม่ได้เล็กและไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีเส้นของเสาอากาศให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนบนของตัวเครื่องนะครับ ก็อย่างที่คุณได้เห็นตอนนี้นะครับ ซึ่งส่วนบนก็จะมีแค่ไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนมาให้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะไม่ได้มีอย่างอื่นมาให้ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็อย่างน้อยก็มีอะไรมาให้เนาะ มาทางด้านนี้นะครับ ด้านข้างขวาก็นี่มีปุ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือปิดไปเลยนะครับ เสียงแล้วก็นี้ก็คือ เปิดสั่นแล้วก็นี่เปิดทั้งหมดนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนด้านล่างกันแล้ว ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะมี ลำโพงนะครับ ที่จริงลำโพงนั้นนะเป็นแบบสเตอริโอนะครับ ก็จะอยู่ข้างบนนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีช่องนะครับสำหรับชาร์จไฟ USB Type C นะครับ แล้วก็นี่คือช่องใส่ซิมการ์ด ย้ำว่าใส่ซิมการ์ดอย่างเดียวนะครับ แน่นอนว่าพอใส่ซิมการ์ดได้เนี่ยครับ ก็จะออกมาปุ๊บ มันก็จะมีถาดใส่ซิมนะครับ ซึ่งสามารถใส่ซิมได้ 2 ด้านก็คือด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับ แต่ว่าไม่รองรับ Memory Card เพิ่มนะครับ ก็เป็นปกติของมือถือ ระดับนี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องหาเมมเพิ่มและก็ใช้เท่าที่มี มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ
สำหรับด้านหลังของ OnePlus 8 Pro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี Glacier Green นะครับ ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีสีน้ำเงินอีกสีหนึ่งมาให้เลือกนะครับ จะมีกล้องหลังนะครับ 3 ตัว LED flash แล้วก็มี laser focus พร้อมกับตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นกล้องตัวที่ 4 นะครับ แยกออกมา โลโก้ OnePlus อยู่ตรงนี้ แล้วก็โลโก้ภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยกันครับ
สำหรับลูกเล่นอะไรต่างๆ นั้นผมก็ยังมองว่า OnePlus ตัวของ 8 Pro นะครับ ยังคงเป็นมือถือที่ให้ระบบปฏิบัติการทันสมัยนะครับ โดยต้นครั้งนี้ก็ยังเป็น Android 10 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวของ UI ที่น่าสนใจอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานบน Dual Screen ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังลงตัวอยู่นะครับ แล้วก็มีกล้องที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้มากถึง 3 เท่านะครับ แล้วก็เป็น Ultra Wide ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าที่คมชัด แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไว้เดี๋ยวรีวิวค่อยว่ากัน แต่จุดเด่นของมันก็คือระบบชาร์จนะครับ เพราะว่าชาร์จของมันนั้นรองรับทั้ง Wireless Charge นะครับ 30 วัตต์เลยทีเดียว แล้วก็ตัวของสายนะครับ เนื่องจากเป็น Warp Charge ก็ 30 วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนราคาแล้วก็รายละเอียดที่เหลือนั้น เดี๋ยวติดตามต่อในรีวิว ซึ่งจะ ให้คุณได้รับชมในเร็วๆนี้ ไม่เกินสัปดาห์หน้า หรือจะเกินไปนิดหน่อย อันนี้ก็ต้องรอติดตามในช่อง Bigglive นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ OnePlus ประเทศไทยที่เดี๋ยวให้เครื่องมารีวิวนะครับ ส่วนบทความรีวิวก็ติดตามรอกันได้ที่ itcoolgang.com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากทางช่องได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากให้ทำอะไรกับเจ้าตัวนี้ในรีวิวจริงนะครับ